สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆแฟนเพจสวนลุงกล้วยนะคะ พามาชมต้นทุเรียนกลุ่มใหญ่นะคะ กลุ่มที่ปลูกแรกๆในสวนลุงกล้วย อันนี้อายุสี่ปีเต็มนะคะ เอ้ยไม่ใช่สี่ปีสามปีเต็มนะคะ ต้นเขา สมบูรณ์นะคะ ใบก็จะแข็งแรงนะคะ เป็นทุเรียนที่ปลูกแบบอินทรีย์นะคะ สังเกตดูก็อาจจะมีรอยแมลงเจาะบ้างนะคะ แต่เราไม่ได้พ่นยานะคะ ก็จะมี พ่นน้ำหมักตามรอบนะคะ สังเกตดู ก็จะมีพ่นน้ำหมักตามรอบนะคะ เป็นทุเรียนกลุ่มใหญ่ที่ปลูกในสวนลุง กลุ่มแรกๆเลยนะคะ มีอยู่สองคู่ที่ที่ใหญ่ที่สุดในสวน เนาะนอกนั้นก็จะเป็นทุเรียนกลุ่มอายุหนึ่งปีกว่าๆนะคะ อันนี้ สามปีนะคะ ทุเรียนสามปี แล้วก็มาดูอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ กลุ่มนี้ก็จะเป็น ทุเรียนกลุ่มสามปีเหมือนกันนะคะ ก็คุณตาเพิ่งตัดหญ้าไปนะคะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเอา ปุ๋ยมาใส่นะคะ แล้วก็จะมี ราดน้ำหมักนะคะ ตามรอบเนาะ ทุเรียนเขาจะได้กินปุ๋ยกินสารอาหารทางรากทางใบตามรอบนะคะ ที่เรา ต้องทำนะคะ กลุ่มใหญ่อายุสามปีนะคะ ก็เดี๋ยวว่างๆเราก็จะมา แต่งกิ่งนะคะ เพราะว่าอันนี้สังเกตดูว่า เริ่มไม่เป็นระเบียบแล้วนะคะ ทุกคนต้องแต่งกิ่งนะคะ เพื่อ ทุเรียนจะได้ สารอาหารมันจะได้ไปหล่อเลี้ยง กิ่งก้านที่เราต้องการจะเก็บไว้นะคะ พามาชมรอบๆสวนลุงวันนี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ